วัสดุตัวต่อไปนะคะที่เราจะปั๊มคือเป็น plastic นะคะ หมึกที่จะใช้ปั๊มจะเป็นหมึกรุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งหมดหลายสีเหมือนกันนะคะ สามารถเลือกดูได้จากที่หน้าเว็บไซต์นะคะ หมึกตัวนี้เหมาะสำหรับใช้กับวัสดุที่ไม่ค่อยซึมหมึกนะคะ อย่างเช่น plastic ฟอยล์ อลูมิเนียมนะคะ ใช้เวลาแห้งสักแป๊บหนึ่งนะคะ เวลาปั๊มนะคะ plastic จะมีหลายเนื้อนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะปั๊มได้นะคะ สีหมึกที่ปั๊มได้จะไม่ได้เข้มมากเท่ากับงานพิมพ์หรือว่างานสกรีนนะคะ จะมีความโปร่งแสงในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาลองปั๊มกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เปิดฝาขึ้นมานะคะ แล้วก็ตบหมึกลงไป ให้ทั่ว เสร็จแล้วก็ให้รีบปิดฝาเลยนะคะ เพราะว่าหมึกจะแห้งเร็ว แล้วก็ไม่ควรปั๊มทิ้งไว้นานนะคะ ก็ควรจะกดปั๊มเลย เสร็จแล้วก็ ยกขึ้น อย่างนี้นะคะ ตอนนี้ถ้าจับอาจจะเลอะนิดนึงนะคะ รอแห้งก่อน plastic นะคะ หรือว่าฟอยล์ทั้งหลาย ถ้างานที่ เต็มพื้นมากๆนะคะ อาจจะเห็นความไม่สม่ำเสมอของสีได้ เพราะฉะนั้น จะเป็นข้อจำกัดของงานที่ปั๊มบน plastic นิดนึงนะคะ ว่าไม่ควรจะทำงานที่ เป็นพื้นทึบมาเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะเห็นชัดว่าสีไม่ค่อยเรียบเท่างานพิมพ์หรือว่างานสกรีนนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ปั๊มติดได้เหมือนกัน ตัวอย่างบนที่ปั๊มลงบนถุงขุ่นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะเห็นได้ คำว่าวิกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคมชัดแล้วก็อ่านออกได้อยู่นะคะ ว่าคุณสมบัติในการรับหมึกแล้วก็ถ่ายโอนหมึกของ ยางที่เราเลือกใช้เนี่ย เป็นตัวที่สามารถถ่ายโอนหมึกได้ดีนะคะปั๊มมาภาพก็จะคมชัด อันนี้เหมือนกันค่ะเป็นถุงแก้ว พวกเบอร์โทรตัวเล็กๆเห็นไหมคะ ก็ยัง มองเห็นชัดอ่านออกได้อยู่ หรือบนฟอยล์นะคะ ส่วนตัวยางนะคะสำหรับหมึกปั๊ม plastic เนี่ยพอปั๊มแล้วสีจะค่อนข้างติดแห้งอยู่บนผิวหน้านะคะควรจะเช็ดทำความสะอาดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เช็ดไม่ออกนะคะเราสามารถเอาทิชชู่เนี่ยซับน้ำแล้วก็เช็ดหรือไม่ก็ชุบแอลกอฮอล์อ่อนๆนะคะแล้วก็เช็ดได้ แต่ตัวยางก็จะกลับมาสะอาดแล้วก็ใสเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เช็ดอาจจะมีผลว่าครั้งต่อไปเนี่ยพิมพ์แล้วหมึกอาจจะเกาะได้ไม่ดีเท่านะคะเพราะว่ามันไปเกาะหมึกชั้นหมึกที่เกาะอยู่บนหน้ายางอีกชั้นหนึ่งแทน